สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า ตอนนี้น้องตรีก็อยู่ที่ถนนหมายเลข 301 โทษที 304 ไม่ได้ใบ้หวยนะคะทุกคน บอกชื่อถนนนะคะ อย่าพากันไปว่าตรีใบ้หวยนะคะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยในเรื่องเสียงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ตอนนี้เสียงกำลังเปลี่ยนไปนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ นี่คือบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่วังน้ำเขียวนครราชสีมานะคะ มุ่งหน้าสู่อำเภอนาดีนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ นี่คือทางลงเขา บรรยากาศสองข้างทางนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวเนาะ ต้นไม้ก็เขียวขจีนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ นี่คือความเป็นธรรมชาติที่เราไม่ได้ปรุงแต่งนะคะทุกคนนะคะ หลายๆคนก็ถามน้องตรีนะคะ ไม่อยากเข้ามาเที่ยวกรุงเทพบ้างหรือนะคะ มาดูรถไฟ มาดูอะไรหลายๆอย่าง การอยากเข้าไปก็อยากเข้าไปอยู่นะคะ แต่คนพาเข้าไปเนี่ยค่ะ ไม่มีเวลาว่างนะคะ คนพาเข้าไปก็ทำงานตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะทุกคน แฟนน้องตรีเพิ่นทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ วันอาทิตย์ก็เริ่มพาน้องตรีนะ ช่วงนี้ยังไม่ทันได้ตัดอ้อยเนาะทุกคน ข้าวก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอตัดอ้อยนะคะ ช่วงนี้ก็คือถือว่ามีโอกาสได้ออกมาถ่ายทำคลิป ถ่ายรีวิวถนนหนทาง แล้วก็ภาพธรรมชาติ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ ให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก่อนที่น้องตรีจะได้ไปตัดอ้อยนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็คงจะได้แต่ชมวิธีตัดอ้อยของน้องตรี ชมรั้วชมสวนอะไรนี่แหละค่ะ แล้วก็สถานที่ขายอ้อยขายอะไร ราคาอ้อยราคาแอ้สิละค่ะ เราก็ขึ้นมาพูดคุยกันนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะน้องตรีก็เลยได้นำภาพดีๆ และบรรยากาศดีๆ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ดูถนนเส้นนี้นะคะทุกคน ถนนเส้นนี้สามารถไปถึง ถ้าพูดว่าสามารถไปถึงไหน ทะเลได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นเนาะ น้องตรีไปชลบุรีก็เอามอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะทุกคนไป ก็ไปออกปราจีนบุรี ทะลุออกจนถึงชลบุรีนั่นแหละค่ะทุกคน ไปที่เขาเรียกว่าทะเลอะไร ทะเลบางแสนนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวสะพานชลวิถีนะคะทุกคน ชลวิถีเพิ่นเรียกว่าสะพานเลาะเลียบริมทะเลนะคะ ที่มีวิวสวยมากๆเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ว่าน้องตรีก็ว่าจะหาโอกาสไปอีกนะคะ และก็จะไปรับน้องใจไปเที่ยวด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะ น้องตรีอยากจะมาพูดถึงถนนเส้นนี้นะคะ ว่าข้างหน้าน้องตรีเนาะทุกคน เห็นว่าอยู่ป่าอยู่ดงลงเข้าลงเขาอย่างนี้ มีกล้องนะคะทุกคนก็เรียกว่ากล้องจับความเร็วหรือเปล่าหรือว่าเป็นกล้องเนี่ยค่ะข้างหน้านี่มีกล้องนะคะอย่าประมาทนะคะ เขาเรียกว่าวิ่งเร็วเกินก็ระวังนะคะข้างหน้านี้มีกล้องนะคะ แล้วก็ถนนอยู่ที่นี่ทันสมัยมากเลยนะคะมีจุดหนึ่งทุกคนน้องตีเห็นนะคะ ตัวเลขเปลี่ยนได้ ตัวเลขเปลี่ยนได้นะคะทุกคนเป็นตัวเลขจะเป็นเข็มไมล์บางครั้งตีกากบาทออกมาให้เราเห็นเลยนะคะ นั่นแหละค่ะเรียกว่ากล้องจับความเร็วนี่แหละประมาณนี้นะคะทุกคนน้องตีก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงถามแฟนแฟนก็ว่าเป็นกล้องจับความเร็วนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเราน้องตีก็แปลกใจอยู่หรือน้องตีสงสัยนะคะทุกคนถ้าหากความสงสัยน้องตีหากทำให้มีท่านใดไม่พอใจน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะมันเขียนว่าอะไร ในชิดซ้ายชิดซ้ายนี่แหละค่ะทุกคน <laughs> อ่านไม่ทันนะคะ ข้างหน้าน้องตีนะคะจะมีที่จอดรถเพื่อนเรียกว่าที่จอดรถพ่วงนะคะทุกคนมีการลงทะเบียนอะไรประมาณนี้แหละค่ะรถทุกคันที่ว่าเป็นรถพ่วงหรือว่ารถยาวที่ ไม่บรรทุกของก็ต้องด้วยไปลงทะเบียนหรือเปล่าเนาะทุกคนน้องตีอยากรู้นะคะก็ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องตีได้นะคะเรื่องนี้นะคะรถบรรทุกจะเข้าเลนซ้ายมือนะคะนี่ค่ะจะมีรถแก่ไม้หรือรถลากไม้หรือรถบรรทุกไม้อะค่ะน่าจะเป็นไม้อะไรเนี่ยไม้ยุคาหรือเปล่าทุกคนน่าจะเป็นไม้ยุคานะคะเพื่อนก็เขียนว่า จุดนะคะจุดลงเวลารถบรรทุกหรือเปล่า ขับรถผ่านจุดนี้นะคะขับรถผ่านจุดนี้เพื่อนจะเขียนว่าลงเวลาครับ แบบต้องไปแวะลงเวลาทุกครั้งหรือเปล่าเนาะเพื่อนเขียนว่าอย่างนั้นนะคะทุกคนอู้ถนนตรงนี้สวยมากเลยนะคะนี่ค่ะวิวดีมากเลยนะคะใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ อย่ามัวแต่ชมวิวกันนะคะถนนค่อนข้างคดเลี้ยวนะคะคดเลี้ยวแล้วก็ลาดชันเป็นระยะยาวด้วยนะคะและนะคะทุกคน และนะคะยังมีอีกจุดหนึ่งนะคะที่น้องตีสงสัยเพื่อนจะเฮ็ดเป็นทางเป็นเหลาขึ้นไปเนาะทุกคนเพื่อนจะเฮ็ดทางเป็นเหลาเนี่ยโดยเฉพาะทางลงเขาอย่างนี้นะทุกคนจะเป็นบางจุดเพื่อนจะเฮ็ดทางเป็นเหลาขึ้นไปเพื่อนจะเขียนว่ารถทุกคันนะคะอะไรเพื่อนเขียนว่ารถทุกคันใช้เกียร์ต่ำๆนะคะอันนี้จะเป็นทางลงเขาโอ้สวยมากเลยนะคะถนนจุดนี้นะคะและเพิ่นจะมี แบบก็เรียกว่ามีทางแยกเนาะทุกคน เป็นเลาขึ้นไปน่าจะเป็นทางเวลาไว้สำหรับรถที่บังคับไม่อยู่หรือเปล่าวิ่งเข้าตรงนั้นหรือเปล่าเนาะทุกคนแล้วก็จะเป็นเนินสูงขึ้นไปแบบนี้คล้ายๆเหมือนแอ่งกระทะเนาะทุกคนสมมุติว่ารถเราบังคับไม่อยู่อย่างนี้เราวิ่งเข้าตรงนั้นไปมันก็จะเป็นแอ่งกระทะใช่ไหมคะทุกคนนั่นแหละค่ะอันนี้คือความสนใจและความสงสัยของน้องตีเนาะทุกคนเพราะว่าน้องตีเองก็เพิ่งจะสังเกตนะเพิ่งจะสังเกตว่าอยู่ถนนเมืองไทยมีอะไรแบบนี้ด้วยนะแบบทางมันเป็นเลาขึ้นไปอ่ะเป็นเลาขึ้นไปนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะถ้าหากน้องตรีพูดอะไรผิดหรือว่าใช้คำศัพท์ที่ผิดพลาดไปต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะถนนเส้นนี้บอกได้เลยว่าเป็นถนนที่สวยงามมากๆและก็เจริญมากๆถนนเส้นนี้น่าจะประมาณ1 2 3ประมาณ6เลนนะคะทุกคนถนนเส้นนี้เป็นถนนหรือว่าทางลงเขาที่กว้างมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ โอ้โหโค้งทางหน้านี่สวยมากโค้งที่สวยและโค้งที่งามมากๆและก็ใครเดินทางผ่านไปผ่านมาก็ระมัดระวังด้วยนะคะถนนมันค่อนข้างจะลาดชันนะคะทุกคนแล้วคดเลี้ยวโค้งแบบนี้เลยนะคะแล้วก็รถใหญ่เยอะนะคะทุกคนรถใหญ่รถเฉพาะรถบรรทุกสินค้าเนี่ยแบบวิ่งโดยเฉพาะนี่ค่ะขาขึ้นขาลงนี่เยอะทุก จุดเลยนะทุกเส้นเลยนะคะทุกคนนะคะ รถก็จะวิ่งไปวิ่งมาเป็นยังไงจำกัดความเร็วนะคะเพิ่นเขียนว่าจำกัดความเร็วนะคะทุกคน นะคะโอ้โหถนนจุดนี้สวยมากเลยนะคะ โค้งได้ดีโค้งได้สวยอู้สุดยอดนะคะคน ผู้ที่เรียกว่าคนที่ทำถนนนี้โอ้โหทำได้ดีมากๆเลย นะคะ รถพ่วงอะ <laughs> ทุกคนรถพ่วงอะค่อยขึ้นกว่าจะหวิดโนนเขานี้นะค่อยขึ้นแล้วค่อยลงด้วยนะคะทุกคนกว่าจะหวิดโนนเขานี้น้องตรีว่าจะปาไปหลายชั่วโมงอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าเนินเขานี้ไม่ใช่ว่าใกล้ๆนะคะเนินเขาที่ไกลมากเลยนะคะทุกคนกว่าจะหวิดนะคะกว่าจะหวิดเนี่ยค่ะจุดนี้นะคะน่าจะ จุดนี้นี่น่าจะเป็นถนนสองชั้นนะคะทุกคนข้างล่างจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะแล้วข้างบนนี้ก็ชั้นหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นถนนสองชั้นนะคะตรงนี้วิวก็สวยบรรยากาศก็ดีขับรถต้องระมัดระวังด้วยนะคะอย่าพากันมัวแต่ชมวิวเพลินนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะต้องมีสติในการขับรถทุกครั้งนะคะ นะคะรถจะลงเขาทุกครั้งนะเพิ่นจะมีป้ายเตือนป้ายบอกทางคดทางเลี้ยวทางโค้งยังไงนะคะ รถใหญ่นี่บอกได้เลยค่อยๆลงนะคะทุกคน เรื่องเกี่ยวกับรถน้องตรีก็ไม่เก่งนะคะทุกคนตรีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะรู้แต่ว่าเหยียบเบรกอย่างเดียวนะคะทุกคนถ้าให้ตรีขับตรีไม่กล้าขับหรอกนะคะทุกคนถ้าตรีขับลงนะตรีไม่กล้าขับนะคะ เพราะว่าเป็นทางที่คดเลี้ยวแล้วก็ลาดชันมากๆเลยนะคะเป็นถนนที่ยาวไกลนะคะวิวแถมวิวสวยขอชมวิวดีกว่านะคะขอเป็นคนนั่งดูดีกว่านะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะฟังเสียงพิณเพราะๆไปพร้อมๆกันเลยจ้า ก็มาถึงจุดนี้นะคะน้องตรีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้อุ้ยสวยค่ะไอพี่น้อง หากมีข้อบกพร่องประการใดน้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะใช้ศัพท์ภาษาของน้องตรีอาจจะใช้ทางภาษาไทยและภาษาลาวลาวซอดไทยไทยซอดลาวนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโอ้ยตกกระใจนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน ข้างหน้าเราเนี่ยมิบมับมิบมับอยู่นะคะทุกคน มิบมับเนี่ยนะ มีรูปรถแล้วก็กากบาทนะคะ 40 ขึ้นมานะคะ มันเขียนว่าตรวจจับความเร็วนะคะ กากบาทด้วยนะคะทุกคน มีกล้องอยู่ข้างบนนะคะ มีกล้องอยู่ข้างบนด้วยนะคะ อู้ วิวตรงนี้ทั้งสวย อู้ รถวิ่งต่อกันขึ้นมาเลยนะ มีแต่รถพ่วงนะคะ มีแต่รถใหญ่ๆ หนักๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ รถน้ำมัน รถบรรทุกสินค้า โอ้โห วิ่งต่อดากันขึ้นมาเลยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ จะมีแต่รถใหญ่ๆ ทั้งนั้น เพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะ เพิ่นว่าไปถึงท่าเรือ ท่าเรือนี่ พูดถึงท่าเรือน้องตรีก็พูดตามตรงนะคะ เกิดมาเห็นท่าเรือครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ระยองนะคะ ถ้าจำไม่ผิดว่าอยู่ที่ระยองนะคะ อยู่ เพิ่นเรียกว่าอยู่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดระยองนะคะ ที่ข้างหลังไปอาจจะมีท่าเรือนะคะ นั่นแหละค่ะ โอ้ ถนนตรงนี้ก็สวยมากนะคะ สวยจริงๆ นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ